การแข่งขันเทควันโดเก็บคะแนนสะสมลุ้นโควต้าโอลิมปิกเกม 2024 ในรายการ G2 Belgian Open Taekwondo 2023 ซึ่งรายการนี้มีจอมเตะของไทยลงชิงชัยทั้งหมด 6 คนด้วยกัน โดยไฮไลท์อยู่ที่รุ่น 62 กิโลกรัมหญิง ซึ่งรุ่นนี้มีนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันมากเป็นพิเศษ ทำให้รอบแรกต้องออกสตาร์ทกันที่รอบ 64 คนโดยใบเตย ศศิกานต์ ทองจันทร์ จอมเตะสาวจากไทยที่เพิ่งคว้าเหรียญเงินในรายการ Dutch Open Taekwondo Championship 2023 ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ทะลุเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศ โดยพบกับเฟรูซา ซาดิโควา จากอุซเบกิสถาน ซึ่งน้องใบเตยก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นฝ่ายไล่เตะเอาชนะจอมเตะจากอุซเบกิสถานไปแบบขาดลอย 2-0 ยก คว้าเหรียญทองให้กับทีมเทควันโดไทยได้สำเร็จ ขณะที่รุ่น 49 กิโลกรัมหญิง น้องเทนนิส พาณิภัควงศ์พัฒนกิจ ฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกเกม 2020 เต็ง 2 ของรายการ ทะลุเข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศ ก่อนที่น้องเทนนิสจะพลาดท่าพ่ายให้กับเมอร์เวดินเซล คู่ปรับเก่าจากตุรกีไป 1-2 ยก ชวดเข้ารอบชิงชนะเลิศ คว้าเหรียญทองแดงปลอบใจ โดยสรุปผลงานทีมเทควันโดไทยในรายการนี้สามารถคว้ามาได้ 1 เหรียญทองกับอีก 1 เหรียญทองแดง โดยยังเหลือรุ่นเยาวชนที่จะลงแข่งขันอีก 3 รุ่นด้วยกัน